ตอนที่ 494 ครั้งนี้ได้หลินเทียนช่วยจักรวรรดิเปยหยานเอาไว้มากมายจริงๆ ดังนั้นเหล่าบรรพบุรุษที่ยังมีชีวิตอยู่ล้วนแต่รู้สึกขอบคุณเป็นอย่างมาก แถมยังจัดงานเลี้ยงฉลองอย่างรื่นเริงเพื่อต้อนรับหลินเทียนและคนอื่นๆ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ได้ออกจากพระราชวังพร้อมทั้งกลับไปที่คฤหาสน์แม่ทัพกับจีหยู เวลาของวันนี้ได้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ก่อนจะเผยให้เห็นดวงดาวมากมายบนฟากฟ้า หลินเทียนที่นั่งอยู่ในห้องภายใต้หลังคาคฤหาสน์พร้อมทั้งมองออกไปยังหมู่ดาวมากมายด้วยดวงตาที่เป็นประกายออกมาและขมวดคิ้วเข้าหากันเป็นครั้งคราวเพราะว่าการที่เขาสังหารชายชุดเทาที่เป็นคนของสมาคมวัดบรรพกาลจากสวรรค์ชั้นที่ 9 นั้นมันเป็นการสร้างปัญหาใหญ่อย่างมากและเหล่าผู้คนที่อยู่เบื้องหลังของชายคนนั้นจะต้องหาตัวของเขาอย่างแน่นอนในเมื่ออยู่ในสวรรค์ชั้นที่ 9 ดังนั้นอย่างน้อยๆก็น่าจะมีผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนปรินิพพานคอยประจำการอยู่ในสมาคม เขาได้แต่พูดพึมพำกับตัวเอง ความต่างชั้นระหว่างเขตแดนปรินิพพานยังห่างไกลกันอยู่มาก เขาได้แต่จ้องมองขึ้นไปด้วยสายตาที่ลึกซึ้งพลางคิดคำเดียวว่าพลังต้องแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ตราบใดที่แข็งแกร่งขึ้นนั้นต่อให้เป็นคนของสมาคมวัดบรรพกาลปรากฏตัวขึ้นก็ไม่จำเป็นต้องหวาดกลัวแม้แต่น้อย เขาสามารถอาศัยพลังที่ยิ่งใหญ่บดขยี้อีกฝ่ายได้อย่างสบายๆ คิดอะไรอยู่งั้นหรือน้ำเสียงหนึ่งได้ถูกส่งออกมาในตอนนี้จีหยูเองได้ยืนอยู่ตรงหน้าของหลินเทียนพร้อมทั้งถามออกมา เปล่าหรอก เจ้าน่ะทำตัวเหมือนว่ากำลังถ้ำมองคนอื่นอยู่เลยนะหลินเทียนได้กล่าวหยอกล้อออกไป นี่ว่าอะไรนะจีหยูถึงกับหมดคำพูดไปในทันทีหลินเทียนได้โบกมือของเขาและเรียกนางมานั่งด้วยกันก่อนที่จะหันมองออกไปทางดวงจันทร์และหมู่ดาวบนฟากฟ้าด้วยความรู้สึกที่อบอุ่นพรุ่งนี้ข้าจะไปที่ตระกูลชินเสียหน่อยและจะกลับไปที่เมืองเฟิงเจียนหลินเทียนได้พูดออกมาจีหยูรู้อยู่ก่อนแล้วว่าหลินเทียนนั้นเป็นคนของเมืองเฟิงเจียนดังนั้นจึงได้ตอบกลับไปว่าข้าเคยได้ยินเจ้าพูดถึงว่ามีน้องสาวอยู่คนหนึ่งหลินเทียนได้พยักหน้าของเขาและอดที่จะยิ้มอย่างอ่อนโยนออกมาไม่ได้ข้าขอให้สหายของข้าเป็นคนดูแลนางให้น่ะจะพูดก็พูดแล้วพี่ชายอย่างข้าน่ะมันทำหน้าที่ได้ไม่ดีจริงๆเขาได้พูดออกมาตัวของเขารู้สึกผิดกับหลินซีอย่างมากเพราะว่าช่วงแรกที่เขามาถึงโลกใบนี้ก็ทำให้นางกลายเป็นคนดูแลเขาเด็กสาวคนนี้เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมมากๆแต่หลังจากที่เขาแข็งแกร่งขึ้นเขาก็ยังไม่ค่อยได้ดูแลนางเท่าไหร่นักแล้วก็ทำเพียงแค่บ่มเพาะพลังของตัวเองเท่านั้นและปล่อยให้ซูซูเป็นคนดูแลนางแทน เขารู้ว่าเขาไม่มีหนทางอื่นเมื่อเลือกเดินทางบนเส้นทางนี้ก็ต้องแข็งแกร่งขึ้นเพื่อจะก้าวไปยังสวรรค์ชั้นที่สูงขึ้นไปอีกและแม้ว่าอยากจะเอาตัวของหลินซีไปด้วยแต่เขาก็กังวลเรื่องความปลอดภัยของนางมากๆดังนั้นจึงได้ตัดความคิดนี้ทิ้งไป ดังนั้นจึงไม่สามารถดูแลนางและอยู่กับนางได้ แม้ว่าเขาอยากจะทำอย่างนั้นมากเท่าไหร่ก็ตามที เจ้านี่เอ็นดูนางจริงๆเลยนะ แน่นอนว่าจีหยูเห็นถึงสายตาที่อ่อนโยนของเขา พร้อมกับพูดต่อว่า เจ้าเองก็มีเรื่องที่เจ้าต้องทำ และข้าว่าเจ้าไม่สามารถอยู่กับนางได้ ดังนั้นข้าจะเป็นคนดูแลนางให้เอง เพราะสำหรับเจ้าแล้วคงคิดว่ามีเพียงแค่ผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งเท่านั้น ถึงจะสามารถปกป้องนางได้ นางเองก็เป็นผู้บ่มเพาะแถมยังแข็งแกร่ง แต่นางก็รู้จักหลินเทียนเป็นอย่างดี และรู้ได้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ หลินเทียนได้แต่ยิ้มออกมา พร้อมทั้งยื่นมือออกไปลูบศีรษะของนางด้วยสีหน้าที่มีความสุขเป็นอย่างมาก อย่าลูบหัวข้าแบบนั้นสิทำให้ข้ารู้สึกเหมือนกับเด็กเลย ข้าไม่ใช่เด็กแล้วนะ จีอยู่ได้พูดออกมาด้วยรอยยิ้ม ข้าจำได้ว่าเจ้ายังอายุเพียงแค่17 ปีเท่านั้น หญิงสาวที่มีอายุ17 ปีนั่นแหละ คือเด็ก หลินเทียนได้พูดออกมา จีอยู่ได้แต่มองบน พร้อมทั้งตอบกลับไปว่า เหมือนกับว่าเจ้าอายุเยอะนักแหละ หลินเทียนได้แต่ยิ้มตอบกลับไป โดยที่ไม่พูดอะไรต่อ แต่ยังคงนั่งมองไปยังท้องฟ้าอยู่กับนาง พริบตาก็ผ่านไปหลายลมหายใจ จะให้ข้ากลับไปกับเจ้าไหม จีอยู่ได้ถามออกมา หลินเทียนได้ผงาไปเล็กน้อย ก่อนจะพยักหน้าและพูดว่า ก็ดีเหมือนกัน จีอยู่ได้แสดงสีหน้าที่มีความสุขสุดๆออกมาทันที หลินเทียนได้แต่ยิ้ม พร้อมทั้งมองกลับขึ้นไปยังดวงจันทร์ที่อยู่บนฟากฟ้า ด้วยความคิดที่เพิ่มมากขึ้น หลังจากนั้นก็ปรากฏร่างสองร่างภายในห้วงความคิดของเขา ห่างกันไปนานกว่า1 ปี และจะได้พบกันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ เวลากลางคืนได้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ช่วงรุ่งเช้าของวันนั้น หลินเทียนได้ออกเดินทางจากคฤหาสน์แม่ทัพ เพื่อไปที่ตระกูลชิน ก่อนหน้านี้หลังจากที่ชินเหยาได้รับทักษะวิทยายุทธและยาทิพย์ต่างๆจากเขา ก็ทำให้นางได้รับสืบทอดตำแหน่งของผู้นำตระกูลอย่างราบรื่น และทำให้ตระกูลของนางไม่เพียงแค่มีชื่อเสียงในด้านการค้าขาย แต่รวมไปถึงการบ่มเพาะพลังก็ด้วย ตอนนี้ตระกูลของนางกลายเป็นตระกูลพ่อค้า และตระกูลผู้บ่มเพาะอันดับหนึ่งของเมืองหลวงแห่งนี้ ไงน้องชาย ยินดีต้อนรับ ข้าเองก็คิดว่าเจ้าจะลืมข้าไปแล้วซะอีก ชินเหยาที่สวมชุดกระโปรงสีดำได้เดินเข้ามาต้อนรับเขา พร้อมกับแนบร่างกายอันยั่วยวนและกลิ่นหอมเข้ามาใกล้ แม้ว่านางจะเป็นผู้นำตระกูลชินแล้วก็ตาม แต่นางก็ไม่ได้มีความน่าเกรงขามของผู้นำตระกูลแม้แต่น้อย ก่อนจะเริ่มคว้าแขนของเขาเข้ามากอดเหมือนกับก่อนหน้านี้ ซึ่งตอนนี้หลินเทียนก็ไม่ได้มีความรู้สึกแปลกๆอีกแล้ว จะไปลืมได้ยังไงกัน หลินเทียนได้ตอบกลับไปด้วยรอยยิ้ม ตอนนี้เขาไม่ใช่เด็กอ่อนหัดอีกแล้ว เพราะหลังจากที่เขาผ่านการต่อสู้มามากมาย ก็ทำให้จิตใจของเขาถูกขัดเกลานับครั้งไม่ถ้วน ดังนั้นจึงไม่ได้รู้สึกแปลกกับการกอดแขนของนาง และยังแสดงสีหน้าที่ราบเรียบออกมา จึงทำให้ชินเหยาได้แต่มองบน พลางคิดว่าการหยอกล้อหลินเทียนในช่วงก่อนหน้านี้ มันสนุกกว่านี้ ก่อนที่จะปล่อยแขนของเขาออกไป ท่านพี่ดูเหมือนว่าเสน่ห์ของท่านจะตกลงนะ ชินเชียงหยุนได้หัวเราะออกมา นี่เจ้ากำลังหาเรื่องข้าอยู่นะ ชินเหยาได้เหวี่ยงฝ่ามือตบศีรษะของอีกฝ่ายในทันที หลังจากนั้นหลินเทียนก็ได้พูดคุยกับโพชิอยู่นาน และมีเหล่าคนใหญ่คนโตของตระกูลชินออกมากล่าวทักทายเขาอย่างอบอุ่น เพราะต้องรู้ก่อนนะว่า นี่คือชายที่เป็นวีรบุรุษตลอดกาลของจักรวรรดิแห่งนี้ และมีศักดิ์ที่สูงกว่าจักรพรรดิเสียอีก หลังจากที่ได้ยินเรื่องราวที่ว่าหลินเทียนกลับมาจากนิกาย และสามารถสังหารได้แม้กระทั่งผู้เชี่ยวชาญเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ระดับที่2ลงได้ ด้วยการที่เขายังอยู่ในเขตแดนจักรพรรดิภา แล้วจะไม่ให้พวกเขาออกมาต้อนรับอย่างอบอุ่นได้ยังไงกัน หลังจากนั้นประมาณ4 ชั่วโมง หลินเทียนก็ได้ขอตัวลาและกลับไปยังคฤหาสน์แม่ทัพอีกครั้ง ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาบ่ายๆพอดี ไปกันเลยงั้นหรือ จีอยู่ได้ถามออกมา นางไม่ได้ไปที่ตระกูลชินพร้อมกับหลินเทียน และเลือกเตรียมบางอย่างอยู่ภายในคฤหาสน์ เพราะถึงอย่างไร หลินเทียนก็ต้องการกลับไปพบกับน้องสาวและก็สหายของเขา จึงต้องเตรียมของขวัญเอาไว้ให้กับพวกเขา ดังนั้นหลังจากที่เตรียมการเสร็จแล้ว จึงได้เดินไปรับสัตว์อสูรที่หยูวูซวงได้มอบให้กับพวกเขาก่อนหน้านี้ ซึ่งผู้ดูแลได้ให้อาหารมันเป็นอย่างดี จึงได้ทำให้พวกมันเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง หลินเทียนที่กำลังมองไปยังสัตว์อสูรเหล่านี้ที่กระปี้กระเป๋า ก่อนที่เขาจะมองออกไปยังถุงอาหารชูกำลังที่มีราคาแพง จึงได้รู้ทันทีว่าเป็นนางที่ทำเรื่องนี้ เพื่อให้เขาเดินทางไปถึงที่เมืองเฟิงเจียนได้เร็วขึ้น ขอบคุณนะ เขาหันมาพูดกับนาง เมื่อมองออกไปทางนางแล้ว เขาก็รู้สึกซาบซึ้งเป็นอย่างมาก เพราะหญิงคนนี้ไม่เพียงแต่เป็นคนที่ใจเย็น แต่ก็เข้าใจเขามากๆ เพราะว่าเขาต้องการจะกลับไปหาหลินซี ดังนั้นถึงไม่ได้ไปที่ตระกูลชินพร้อมกับเขาในตอนเช้า แต่กลับคอยให้อาหารและยาบำรุงกับสัตว์อสูรเหล่านี้ และทำให้หัวใจของเขารู้สึกอบอุ่น เพราะต้องรู้ก่อนนะว่าเรื่องเหล่านี้ปล่อยให้แม่บ้านเป็นคนทำก็ได้ แต่นางกลับลงมือทำด้วยตนเอง พูดคำพวกนี้ทำไมกัน จีอยู่ได้กรอกตาของนางทันที หลินเทียนได้แต่พูดออกมาด้วยสีหน้าที่อับอายเล็กน้อย ระหว่างที่ลูบศีรษะของตัวเอง นั่นสินะ ข้าเองก็ขี้เกรงใจไปหน่อย ไม่ไปแล้วงั้นหรือ ดวงตาของจีหยูพลันเป็นประกายออกมาทันที หลังจากที่คิดว่าจะได้พบกับน้องสาวของหลินเทียน มันก็ทำให้นางรู้สึกกระวนกระวายเป็นอย่างมาก หลินเทียนอดที่จะหัวเราะออกมาไม่ได้ งั้นก็ไปกันเลย เขาได้ตอบกลับมา ตอนนี้จีหยวนฉานยังคงอยู่ภายในพระราชวัง ดังนั้นเขาจึงได้ฝากพ่อบ้าน เพื่อช่วยไปแจ้งเรื่องที่เขาและจีหยูกำลังจะไปที่ไหน พร้อมทั้งรีบเดินทางมุ่งหน้าไปยังเมืองเฟิงเจียนอย่างรวดเร็ว ตัวเมืองเฟิงเจียนนั้นอยู่ห่างไกลจากเมืองหลวงสุดๆ ซึ่งหากว่าขี่ม้าก็ต้องใช้เวลา 4-5 วันเต็ม แต่หลินเทียนและจีหยูขี่สัตว์อสูร จึงทำให้พวกเขาไปถึงภายในวันเดียว ในที่สุดก็กลับมาสักที ระหว่างที่มองไปยังประตูเมืองทางเข้า เขาก็ได้แต่แสดงสีหน้าที่มีความสุขออกมา ครั้งที่สองที่ข้ากลับมาที่นี่ นางยังจำได้ว่าครั้งแรกที่นางมาถึงที่นี่ก็เป็นเพราะปู่ของนาง ณ ตอนนั้นนางได้รับบาดเจ็บสาหัส และได้หลินเทียนช่วยเหลือเอาไว้ จึงได้หลงชอบเขาในตอนนั้น หลินเทียนและจีหยูพากันเดินออกไปภายในเมืองแห่งนี้ พร้อมทั้งใช้จ่ายเงินเล็กน้อย ให้คนช่วยดูแลสัตว์อสูร ซึ่งพวกมันแข็งแกร่งกว่าม้าเร็วธรรมดาธรรมดามากๆ ดังนั้นหลังจากที่เห็นว่าหลินเทียนกำลังจูงสัตว์อสูรตัวนั้นเข้ามา ก็ทำให้ผู้จัดการคอกม้าถึงกับผงะไป และรีบนำพวกมันไปเก็บไว้ในสถานที่ดูแลที่ดีที่สุด เพราะกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกมัน หลินเทียนและจีหยูเดินไปยังคอกม้า ก่อนที่พวกเขาจะเดินทางไปยังสำนักจิวหยาง มันเหมือนกับการที่เขาได้กลับไปที่เมืองหลวงอีกครั้ง เพราะว่าผู้คนโดยรอบล้วนแต่จ้องมองมาทางเขา และหลายๆ คนก็ได้แต่แสดงสีหน้าที่ตกตะลึงออกมา เพราะชายที่ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งเมืองได้กลับมาแล้ว แถมยังกลับมาพร้อมๆ กับสาวน้อยผู้งดงาม ดูเหมือนว่าเจ้าจะโด่งดังไม่น้อยเลยนี่ จีหยูได้หัวเราะคิกคักออกมา นางเห็นถึงสายตาของผู้คนโดยรอบที่กำลังจ้องมองมาทางหลินเทียนด้วยความรู้สึกหวาดกลัวได้อย่างชัดเจน ก็แน่นอนอยู่แล้ว หลินเทียนได้ยิ้มตอบกลับไปด้วยสีหน้าที่ราบเรียบ เขานำนางเดินไปจนถึงทางเข้าสำนักอย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะทำให้เหล่าศิษย์ทั้งหลายพากันแสดงสีหน้าที่ประหลาดใจออกมาถึงขีดสุด แต่ว่าเมื่อมองไปยังจีหยูแล้ว พวกเขาก็ได้แต่จ้องมองออกไปด้วยดวงตาที่แทบจะถลนออกมา เพราะความงดงามของนางแทบทำให้พวกเขาอ้าปากค้างออกไปไม่ได้ นี่งดงามมากๆ งดงามเทียบเท่ากับศิษย์พี่ซูซูเลย ไม่สิ งดงามเสียยิ่งกว่า กำลังเดินเข้ามาด้านในแล้วด้วย เหล่าศิษย์ทั้งหลายพากันจับจ้องไปทางหลินเทียนและจีหยู หลินเทียนไม่ได้สนใจเรื่องราวเหล่านี้ พร้อมทั้งเดินนำจีหยูออกไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ลึกเข้าไปภายในของสำนักแห่งนี้ ซึ่งเป็นที่พักของผู้อาวุโสมู่ชิง และแน่นอนว่าอีกฝ่ายมักจะอาศัยอยู่ภายในตำหนักผู้อาวุโส ดังนั้นที่นี่จึงได้กลายเป็นที่พักของซูซูแทน เขาและจีหยูมาถึงที่นี่ และกำลังเตรียมตัวจะเปิดประตูหน้า ทว่าได้ยินเสียงประตูถูกผลักออกมา พร้อมๆ กับปรากฏร่างของหญิงสาวที่อยู่ในชุดกระโปรงสีขาวเดินออกมา เส้นผมยาวสลัวของนางยาวไปถึงกลางหลัง ส่งความรู้สึกเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังชีวิต ซึ่งแน่นอนนางก็คือศิษย์ของมู่ชิง นั่นก็คือซูซูที่งดงามขึ้นกว่าเดิมมากนั่นเอง ละหลิน หลังจากที่ประตูถูกเปิดออก นางที่เห็นหลินเทียนแล้ว ก็ได้แต่แสดงสีหน้ามีความสุขออกมาอย่างมาก แต่ว่าหลังจากที่มองไปทางจีหยูแล้ว ใบหน้าที่มีความสุขของนางก็ถึงกับชะงักไปในทันที